สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋าฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ใบเขียวนี้ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อแอดลง2สูตรนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่ 7 4 1 เน้นไปที่ 7 นะคะ ผลในรอบแรกนะคะก็คือ 7 4 1 7 4 1 มาในวินนะคะ ในวินชุดนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครนำ3ตัวนี้ก็จะได้ในวินนะคะ วันนี้แอดไม่ได้เขียนให้ด้วยเนาะ แล้วก็ล่าง 59 นะคะ หลุดไป สำหรับในรอบพิเศษนะคะ 450 ล่าง 65 นะคะ ในรอบปกติ 412 นะคะ พี่ๆจ๋าล่าง 67 12 มาเนาะ เด่นที่ 7 วิ่งรูดที่ 7 มาเนาะ ดูเสียดายมากลับหัวนะคะ ในรอบ VIP 354 นะคะ วิ่งรูดที่ 4 มาแต่ 45 แอดก็ไม่มีนะคะ ส่วนล่าง 29 นะคะ หลุดไป อ่ะวันนี้ตัวที่แอดจับคู่มาแค่คู่เดียวนะคะ พี่ๆจ๋ามาวันละคู่ก็ยังโอเคนะใน 6 คู่ ยังดีกว่าหลุดเนาะเมื่อวานก็มาในคู่หนึ่งนะคะ ตามต่อแล้วกันเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋าฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งเนาะเข้ามารับชมคลิปแอดแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อเพื่อเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะ พี่ๆจ๋ากดไลค์นะคะ กดคนละไลค์ละไลค์นะคะ แอดก็จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะ มาตามต่อกัน ฮานอย อย่ามาจอบซื้อๆเด้อพี่น้อง มาจอบก็กดไลค์ให้ด้วยเด้อ แอดลงไม่นานเนาะ แอดลงสั้นๆนะคะ ชุดโค้งสุดท้าย มาดูตัวเด่นกัน ปากกากระมดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแอดหาปากกาใหม่ก่อนจะได้เห็นสี เข้มๆ มา ตัวเด่น เด่น2นะคะ 7แล้วก็8อย่าลืมนะ ถ้าใครไม่ชอบก็จับวินในนี้นะคะ3ตัว เด่นวิ่งรูด2 7 8นะคะ เน้นไปที่2นะคะพี่ๆจ๋า2มีตัวไหนบ้างมาดูกัน7แล้วก็8สำหรับ2ของแอดนะคะแอดมี2 4 20 71 73นะคะ 83 85นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่ๆจ๋าว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน ชื่นชอบค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ใน6คู่นี้นะคะ4หน่อยเนาะแอดก็คัดให้แล้วนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับเด่นที่2นะคะเด่นที่2แอดเน้นไปที่20นะคะส่วน7นะคะแอดเน้นไปที่71แล้วก็8 85นะคะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แค่ไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ